ดียังมาทันนะครับดูปลากายขึ้น มัวไป ช่วยเพื่อน ล้อมชะโดอยู่เมื่อกี้ <coughs> เพื่อนได้แล้วไป2 โลกว่านะครับชะโด แต่ที่ผมเฝ้าเนี่ยคือกายตัวนี้แหละกายยักษ์นี่แหละ นี่ฮะหลุมมันอยู่ข้างล่างนี่นะ หมายสวยครับ ใครมือไวนะ ผมแนะนำเลยครับมานี่ไม่อด แต่มันจะขึ้นไกลนะเห็นไหมนั่นเห็นไหม15 เมตร20 เมตรนะครับมันจะขึ้น แต่เนี่ยผมเจอหลุมมันตั้งนานแล้วผมก็เลยมาทำหมายไว้นะครับเนี่ยหลุมอยู่ตรงนี้เลย นะนู่นเห็นไหม เห็นปะ ใคร <laughs> เรียกว่ายิงปลากายแบบ ขั้นเทพนะครับผมเชิญครับมาอุดรครับเดี๋ยวผมพามา อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันมันจะมีตัวปะ จะเข้าไหมนะครับแต่ฉลาดมากนะคู่นี้ผมมานั่งเฝ้าแล้วเข้าลึกนะครับไม่เคยลอยนะ ถ้าจะขึ้นก็ไปขึ้นนู่นนะ แถวป่าบัวนั่นนะ แล้วก็เข้ามานะครับ เดี๋ยวลองเวลามืดๆดู ถ้ามาสายกว่านี้ก็ถ้าเรามาปลาเห็นแล้วก็มันก็ระแวงแล้วนะ ที่จริงต้องมามืดกว่านี้นะฮะที่ผมได้ชะโดนะผมไปตี 5นะยิงได้ตอน 8:30 นะครับ นู่นดูมันขึ้น ไป โอเคครับเดี๋ยวดูลุ้นกันวันนี้มันจะได้ตัวไหม